เลิกงามยามดี แล้วป่านี่จบยามเอ้ยยามพระเวลา
อ๋อลาวและเรืองามว่าเรืองามและเรืองามยามดีแล้วป่านี้จบยามพระเวลา
และตาล่วงคงดอกให้เป็นต้นเจียกโดตาล่วงคงเป็นต้นเจียกว่าจาไม้ลูกรองอ้อร้องและเรียก
ว่าลวงคงเป็นต้นเจียกจำให้ลูกร้องลูกร้องนางเรียก
มาเติดพอมาตาแล้วไงพอมาพาอ้อป้าสับเลยไป
ออกมาเติดมาตามาแล้วพอป่า ระเบยไป
ป่าไปทิ้งไว้ป่าไปทิ้งน้องและไงป่าไปทิ้งครองและช่องแม่น้ำเลย
ทิ้งมวยทิ้งน้องละป่าไปทิ้งกลอง ทิ้งกลองจองน้ำเลย
อ๋อที่มาผ่าและโดนสับเลยไปแล้วโดกัดกันเหมือนคำที่รามว่า
เอ้ย
ที่ในป่าไว้ตันว่าเดี๋ยวพระเจ้าอยู่สักพื้นมาด้วย
ไม่เหมือนคำที่รำว่า
อย่าเป็นเบลยหน้าและอย่าเป็นเบลยหลังอย่าเป็นเบลยที่เรือรังและโดไปวานนา
อย่าเป็นเลยนะนะอย่าเป็นเลยล่างเป็นเลยเรือเป็นเลยรัง เลยรังไปวันนะ
เลิกงามยามที่วางเอาหัวขี่ก็มาจุดชวาลา
เรือกาบนยามดีแล้วเอาอัคคีโจจุด โจจุดเจ้าว่า ลา
จะตั้งตะเกแล้วนั้นกาเบชะชูมนุมพระเท ควันเอ้ยเทวาดา
อตักเกละตักเกกาเมจะจุมนุมแต่พระเท พระเทเทว ดา
โอจะตั้งตะเกแล้วนะโอโดกาเบจะชูมนุมนี่ครูหมอมาโด รา เอ้ยวาตะเก
เม จะจุมนุมครูหม้อครูหม้อมา nora
แล้วพอนะมาเติดปลาตาวาวาลานี่ก็เชิญมา ออกมาให้ไว ไว
ออกมาเติดมาตายวันนี้โผมา ให้เว้ยเว้ย
อ๋อโดมาอยู่บ่ตีเตียนลักละงายรักมาอยู่ที่เตียนชัย
มาอยู่ที่เตียนลักให้ยอดรักมาอยู่ที่เตียนเฉย
มาแล้วมาแล้วก็ อย่าได้ไปไหนโดเลยแล้วกางไอเต เตกันก้าวมา
มาแล้วนะอย่าได้ไปไหนอย่าเลยเลวกายเท ไอเทกันเข้ามา
ลูกเจิญควายยิงนะมานั่งกลางตรายแล้วลูกรองเจิญกะควายใจ พอนั่งกลางกว่า
ออกไปยิ่งดังอยู่กลางกายและยังแล้วควายใจ หนังควายกว่า
มาเติดมาตาวันอันนี้ก็เชิญมา เชิญมาอย่าปนไป
มาเตและมาตาและปอ มา ปอมาอย่าปนไป
มากันแล้วง่ายไวไวว่าเลยแล้วง่ายทีโอ้เรกันก้าวมา
มา นะไว้ไว้ว่าเลยเลวกายเท ไอเทกันเข้ามา
โอตาล่วงคงและที่เป็นหัวยิงตาพอใจจริงมาปีตัก พอมารักษา
ในตาลวกคงนะที่เป็นหัวอิงแล้วตาโพรักจริงพี่ทักมารักษา
วันลัดมันเป็นวันดีแล้วนี้ตั้งวันก็จะละจีจันจีให้พอมา
วันอาทิตย์เป็นวันดีและถึงวันจันทร์ จันทร์ไงพอ มา
มาเติดนะมาตา ว่ามาราชเว มาเวงตัวเล่น
มาเติดพอมาตาพอมารามาเว มาเวเอาตัวเล่น
ครัวลูกหน่อยละมาเป็นรวงข้าวแล้วให้พ่อเจ้ามาเป็นนก พ่อหน้ากระจกเต้น
ว่าตัวลูกนี่เปรียบเหมือนรวงข้าวแต่ปอเจ้าเหมือนนก เหมือนนกกระจอกเต้น
มาราชเววะเวเอาตัวเล่นแล้วง่ายพอเต้นแล้วก้าวมา ก้าวมาอยู่จับจับปัดลมปัดลม
มารามาเวละเลเอาตัวเล่นแล้วให้ตัวเต้นเข้ามาเข้ามาอยู่จับจับ
ปัดลม ปัดลม ตูนหัวมาตามเสียงกลองแล้วไอ้ปอยองก้าวมาก้าวมาตามเสียงทับ
โอมาเตอโตมาตามเสียงกลองและพอนโยงเข้ามาเข้ามาตามเสียงทับ
ราชครูโดราละพอมาอยู่จับจับแล้วก็ยับก้าวนี่ในโรงในโรงมาโด รา
รักดูหน่อยราให้มาให้จับจับและยับเข้ามาในโรง ในโรงมาโน รา
อ๋อลูกจะตั้งเลือดจักเคกว่าดินและขาเบ ชุมนุมครูหมอครูหมอมาโด รา
และตั้งตะเกละนอกาเมจะจุ่มนุ่ม ครูหมอ ครูหมอมโน รา
และพุทธัสบูชาธรรมัสบูชาสังกัดบูชาเชิญครูหมอกับเทวา โอ้ยท่านมาปาทระเบยไป แล้วเอารักหน้าน้องอามโอ้รักงามเอ้ย ต้องจับบทเล็กๆหน่อยๆนะคะเดี๋ยวโดราตัดเลยไอ้ เลยก็มาโดนโดราไรตัวโดราไรบนเอาไว้กล้องลุยจะเม็ดกล้องแกพอเจ้าก็โดนโดราล่องมาตามไอ้กาดตั้งแต่เวลานี้ต้นไปค่ะ กล่าวกลับจับเรื่องและโดในเบื้องบท
เมืองเด้อแต่เมืองบอด
ให้ครบกำหนด12รักเอ้ยตำนองสา
กรอบกำหนด 12ไปตำนองจ้านในกรอบกำหนด12แม่เอ้ยทำนองจ้าน
ร กล่าวถึงนางโดราละนั่นแหละปรีชาชาญ
โนรานี่แหละปรีชาญาณ
แล้วโหราจารย์ก็จะเอาควันเลยไปเป่าควา
โอ้ราจารย์ยังเอาแล้วไปเป้าควายแล้วโอ้ราจารย์ยังเอานางไปเป้าควาย
ย ลอดลอกบอกแกแล้วโดกับแม่ผัวว่ารักหน้าเจ้างาม ตัวของอีฉันเองเนี่ยสมมติว่านางมโนรานะคะมโนรามาอยู่ในเมืองปราซีทุตนนานแล้วนะคะนะ อยู่ไปอยู่มาโอ้นตำนายบ้านตำนายเมืองก็บอกว่านางโนรานี่เป็นกาลีบ้านกาลีเมืองตอนนี้ปราซีทุตน ก็ออกไปรบศึก นางโนราอยู่ในเมืองก็มีแต่คนรังเกียจมีแต่ เขายิดจ้านางโนราเป็นกาลีบ้านกาลีเมืองทีนี้ตอนที่เข้ามาอยู่ในเมืองปราซีทุตนก็ตอดปีกตอดหางกวักไม่พัวไว้ ที่นี่วันนี้จะหกคุณอุบายว่าไปข้อปีข้อห้างกวักไม่ป่วยรำไหว้เทโวเทวาเทวดาทักษิณรำไหว้ตาหมวงตองรำไหว้ตาล่วงกงของเจ้าบ้าน คุณแม่กา
ว่าปรือละโลก
แม่
ค่ะ
นุยโดรานี้
ไอ้นูเยือน
กา แม่
ปัดปรือละโลราแต่มา
ว่านุยมาปรึกษากับแม่นี่กา
ปันปรือปรึกษาเรื่องร้อยละโลก
แม่โรแล้วมาอะกะว่านุยนั่น เขาจะไปบูชาเพลิงบ้านนะ
เมโรเลโลกว่าตาโอนมันตำนายว่าโลกนี้เป็นตัวกาลากินีไม่สามารถเอาไว้ในราชวังได้ไอ้ป่าเป้ากล้วยเตี้ย
นั่นเลยค่ะเขากอกไว้ไว้เร็วนะคุณแม่คะ
อ่อน
อันนี้ถึงแม่ นุยมาข้อปีข้ออ้างแต่ว่าลูกควักแม่เวียนได้ไหมอะกะ
ปีกอ้าง
กะ
ไอ้อ้างอันยังแล้วปีกูไปก็โบตาออกดู
ไอ้ก้อยไปอ่ะ
มาก็ตาเกยอยู่
อ่ะ บาโยแม่
อ๋อไอ้นู่ดองด้วยนะ
ดอง
อ๋อโยครบหรอก
แล้ว แม่อนุญาตไหมคะ
แม่ไอ้หรอกแม่รักกับลูกโดราอันคือคนอื่นเครียดกับแม่รัก
นะแม่นะ
แม่ไอ้ไปเสียดีเรียบร้อย
ต่อเดียว ต่อเดียวว่าพอหนุ่ยรอดปีกรอดห้างแล้วตึงกันแล้วหนุ่ยรำไอ้แม่แล่ตรงนี้แหละอ๋อ
ไอ้ลูกอีทำไมแม่เล่เลยลูก
ม่านแม่นั่งแล่ตรงนี้
ตายแล้วลูกแม่จอบลูก
จบแม่จบนะ
ถ้าโยไกรัดไล่วันเที่ยงตำตาปอยแล้ว
<laughs> ทีนี้ แล้วตึงไหนอะแม่อยู่ไหนอะแม่เก็บไว้ไหนอะกะ
นี่ลูกนี่โยนี่งามปรับอยู่นี่
โอ้ไม่รู้อย่างงำเดียมด้วยกอง
อ๋อแม่ปัดกี้จะวิวันไว้เรียบร้อย
หนุ่ยเนาะ
เดี๋ยวว่าไม่รู้แม่งเปน้อยเดียว บัดจะน้อยน้อยตุ้น
แม่งจับ
ไม่รู้ไอ้ไรนี่ แม่ไอ้ลูกนะ
เอา
ไอ้เร็ว
ขอบคุณมากนะแม่นะ
จอดปีกจอนั่งลูกนะแม่ลังเลตรงนี้
นั่งเล่ตรงนั้นนะ แม่ไม่ตั้งหนุ่ยว่าหนุ่ยแถวนี้จ้ะ
มา มึงคนดีมานี่กูไหม
ค่ะ
ไปแต่ลูกนะ
ตัวเดียวหนุ่ยรถปีรถห้างแล้วตึงหนุ่ยรำไม่แม่เล่
มึง อย่าขึ้นลมเบิ้ลลูกนะ
ไว้
ไม่ได้ใจเอกมันไม่ดัง
นั่ง รำไม่แม่เล่ตรงนี้เนาะ
แม่หนังเล่
แม่นั่งเล่นะ โลกเอาปีของห้างแล้วตึงตีนี้เหลืองเรื่อยอยู่ไว้ก็ปอกกล้วยไอ้ตายอย่างนี้กับเมืองจะไม่ดีวะ แล้วได้ห้างปีกลีกนี่แม่พัวไปสู้เวียงชัยไกลลาดเอ้ยปราสาทงาม จะตะล่องคงนะคะ หัวอิงโดราจะล่องน้อยดาวรุงประตับรางนะคะ มาตัดเลยมาทำให้นงกาแล้วก็ลูกสาวไอ้กาดกันจะไม่เกินไปถึงเวลาแล้วนะตะล่วงนะ รางเขาไม่ก่อยชับต่อได้ไม่ก่อยสบายอยู่แต่ตะล่วงอย่าให้แรงนักแรงนะคะ มาตับรางแล้วมาตัดเลย ลมไม่เตะตำปลื้อชุดเร็วไม่ปลื้อให้ได้ชุด ดีจ่าที่รักทิศตรงควายทำควายที่ควายออกควายเพชรรักคุณนะคะวันนี้ก็ให้ตานมารับ มากรูตูบเตียนละกาลูกล้านเทวัดใส่ชุดโดราไว้เด็กวันก้นนะคะวันนี้ว่าที่ตัดออกขายเป็นแถวติดเป็นเบยหน้าเบยหลังอยู่พอลูกไม่รำเร็ว เดี๋ยวให้ตาล่วงกงมาตาได้ <laughs> กาดแล้วนะ กาดแล้วนะ กาดนะ